เจอกันไหมครับ งานงอกนอกหน้าที่สั่งกันได้สั่งกันดี งานที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของเรา แต่เราก็โดนให้ต้องทำเราจะรับมือกันอย่างไรกับเรื่องนี้ ติดตามกันได้ครับ คือเรื่องของงานงอกนะครับ ก็คือเป็นประเด็นที่ผมแล้วก็น้องๆเอาไปพูดคุยกันในรายการ Club Monday เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงนะครับ เวลาเราพูดถึงงานงอกแล้วก็งานนอกความหมายคืองานนอกขอบเขตที่เรารับผิดชอบเนี่ยมันหลีกเลี่ยงได้ยากครับ แล้วก็มันหลายหลายครั้งเนี่ยเราคงไม่กล้าที่จะปฏิเสธ โดยเฉพาะงานงอกหรืองานนอกที่มาจากหัวหน้าหรือเจ้านายเรานั่นเอง คนที่ได้รับงานงอกอยากให้มองในแง่ดีก่อนก็คือว่า เราคงมีความสามารถนั่นแหละ เราคงเป็นที่พึ่งพาได้ของหัวหน้า ไม่งั้นเขาคงไม่ให้เรามางอกตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็คือ เวลาเราทำงานงอกเนี่ย ความรู้สึกมันคือเหมือนกับว่า เอ่อเรา ออกแรงแล้วทำออกไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราเนี่ยก้าวหน้า หรือทำให้งานของเราเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยมันไปได้ดี มันก็เลยเป็นปัญหาไง เหมือนที่ผมมักจะพูดบ่อยๆก็คือว่างานงอกอะถ้าเราคิดว่ามันเป็นงานการกุศลเนี่ย ถ้าทำแล้วคิดว่าได้บุญเนี่ยแต่บุญมันไม่ได้มาถึงเราไง การที่เราทำไปคนได้ประโยชน์อาจจะเป็นคนอื่น มันก็เลยทำให้ น้องๆหลายๆคนเนี่ย เอื้อมละอาแล้วก็รู้สึก เอ่อหงุดหงิดกับการที่ต้องมาเจอกับงานงอกนะครับ เราลองมามองมุมที่ เราอาจจะไม่เคยมองกันบ้างดีกว่า ว่าข้อดีของงานงอกมีอะไรบ้างนะครับ คือถ้างานงอกนั้นเนี่ย เราตัดอคติออกไปสักครึ่งนึงก่อนนะ ก่อนที่จะโมโหว่าเอ้ยมันไม่ใช่งานของเราเนี่ย แล้วเราต้องมาทำให้ดูก่อนว่า งานงอกตัวเนี้ย เราทำแล้วเราจะได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราได้เนี่ย ผมว่าแน่นอนอะถ้าเจ้านายเชื่อมือเราใช่ไหมครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย เอ่อ ความมั่นใจ ความสัมพันธ์มันจะมานะฮะ อันที่สอง หลายๆครั้งงานงอกก็ก็พาเราไปเจอโอกาสใหม่ๆ เช่นเดียวกันนะ เช่น งานบางประเภททำให้เราต้องไปรู้จักผู้คนมากขึ้น งานบางประเภท เอ่อ ยิ่งทำยิ่งทำให้เราค้นพบ เอ่อ ความสามารถหรือจุดแข็งเรามากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็บางครั้ง ไอ้งานงอกนี่แหละ ทำให้เราเปลี่ยนงานได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ชีวิตผมก็เป็นแบบนี้นะครับ บางทีเรารับทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ชอบมา ปรากฏว่าทำไปทำมาคนเห็นผลงานไม่ใช่ มันก็เลยไปต่อได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคิดมุมนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดด้านลบ แล้วก็ปฏิเสธเจ้านายไม่ได้ สุดท้าย เรานี่แหละจะมีปัญหา อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่า อย่างน้องบางคนบอกว่า workload เราเยอะ ถ้า workload เราเยอะ เรากลัวว่าจะทำงานนอกได้ไม่ดี หรืองานงอกที่มาเนี่ย มันจะทำให้งานปัจจุบันเราเนี่ยเสียหายด้วย ตรงนี้เราก็ต้องคุยกับหัวหน้านะครับ เราถึงต้องชี้แจงเขาตรงไปตรงมา ไม่งั้นเนี่ย คนที่เสียหายที่สุดก็จะเป็นเรานะฮะ เอ้า แล้วคุยแล้วจะคุยได้เหรอ คุยแล้วหัวหน้าจะพอใจไหม เอางี้ดีกว่า ถ้าคุยก่อนและเดี๋ยวค่อยดูผลลัพธ์ แต่ถ้าไม่คุยตอนนี้คนที่เดือดร้อน คนที่ไม่สบายใจ คนที่เป็นทุกข์ก็คือเราใช่ไหมนะครับ ก็อยากจะฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องลบ งานงอกที่เข้ามาเนี่ย เราก็มีวิธีการรับมือนะครับ ถ้างอกแล้วดีกับเราก็ทำไป แต่ถ้างอกถึงแม้ว่าดีถ้ามันเยอะมากก็ต้องพูดคุยกับหัวหน้านะครับ ถ้างอกแล้วมันไม่เกี่ยวกับเราเลย แล้วยิ่งทำให้งานหลักเราเสีย อันนี้ยิ่งต้องรีบคุยใหญ่ นะครับ สุดท้ายผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำงานงอกแบบไหน จะเป็นงอกจากในทีมของเราเอง หรืองอกนอกเหนือจากทีมของเรา หรือนอกนอกเหนือหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบในองค์กร ก็ขอให้เราได้พูดคุยกับหัวหน้าเขาด้วย เตือนเขาสักนิดครับ ก่อนที่งานงอกมันจะถาโถมจนเรา ทนไม่ไหวนะครับ ก็เป็นเรื่อง ง่ายๆ แต่ถ้าอยากจะดูอยากจะเห็นวิธีการเพิ่มเติมรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องการรับมือกับงานงอกเนี่ย ติดตามกันได้ในรายการ Club Monday นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์เอาไว้ให้ มีเทคนิคมากมายเลย เชื่อว่ามากกว่า สิบ เทคนิค รวมถึงเทคนิคจากน้องๆทางบ้านที่ร่วมสนุกร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผ่านทางคอมเมนต์ ใครที่ได้ดูตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ารับมืองานงอก ได้ไม่ยาก ติดตามคลิปถัดไปกันได้นะครับ เร็วๆนี้ กับมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ครับ